มื้อนี้ได้ดอกไม้มาใหม่นะคะ จะเป็นสีแสดนะคะทุกคน แต่ว่าข่อยยังบ่ทันได้มีกระถางใส่นะคะ สวยหรือเปล่าคะ อากาศเมื่อนี้เป็นคือฝนสิตกนี่แหละค่ะทุกคน พ่อใหญ่ฝรั่งวันนึงหันแก้เสื้อบัดนี้ใส่เสื้อแล้วแล้วคงจะหนาว มื้อนี้หลานชายพ่อใหญ่ฝรั่งมาซ่อมรถ คักเนาะ
Det regnar inte, då hade det varit bra. Va? Torsdag blir det regn. Jättemycket. สวัสดีครับ FC Working. It's Friday.
มื้อนี้ Friday มื้อนี้วันศุกร์
Yes. In Sweden we have älg.
<laughs>
Nej, där tog det stopp. Mm. Jag får spara de här små till Anna.
นะ <laughs> แล้วว่าสิจ
Ja.
งไว้ให้ข่อย
<laughs> Kopneka.
ขอบคุณค่ะ
Kap, kop, va?
ขอบคุณค่ะ
Kop, vi åker till Thailand över jul.
Jaså?
Ja, vi kommer hem den 27 tror jag.
Åh fan.
คือ
Ja. <laughs> Då ska vi spela upp en film där om dig och se om vi hittar något om dig något snyggt.
ค่ะ มื้อนี้ก็จะพาทุกคนน่ะไปเบิ่งดอกไม้สีเหลืองนะคะ เพราะว่ามี FC ท่านหนึ่งนะคะบอกว่าอยากเห็นดอกไม้สีเหลืองใกล้ๆนะ
Mm. Du får lära dig att
คะ แต่ว่าตอนนี้นะมันบ่งามดอกค่ะ มันแก่แล้ว แล้วก็มี FC หลายท่านนะคะที่เรียกร้องให้มาดามบ้านนอกนะพูดภาษากลาง ก็จะพยายามพูดภาษากลางสลับกับภาษาอีสานนะคะ เพราะว่าเป็นคนพูดภาษากลางไม่ถนัดนะคะ ก็จะตกอีสานก็เลยไม่ค่อยอยากจะพูดนะคะ ค่ะนี่คือ ดอกไม้สีเหลืองนะคะ แต่ว่ามันจะแก่แล้วมันก็จะเปลี่ยนสีนะคะเบื้องตรงปลายนี่นะคะฐานบ่แก่มันก็จะเหลืองสวยมากนะคะ ข่อยก็บ่รู้ชื่อดอกค่ะว่าชื่อดอกไม้อีหยังนะคะแต่ว่า เมล็ดของมันนี่ก็จะปลิวไปนะคะปลิวไปหม้องใดมันก็จะเกิดหม้องหั้นนะคะ เนี่ยตอนนี้มันแก่แล้วนะคะนี่ อันนี้แก่เต็มที่ ยังไม่เต็มที่หรอกค่ะเพิ่งแก่ถ้าไอ้นั่นแล้วก็จะปลิวไปตามลมแล้วก็ไปตกตรงไหนก็จะเกิดตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นนะไม่ได้ปลูกนะคะมันเกิดขึ้นเอง บุ้ย <laughs> ภาษาไทยก็จะเป็นขัดเขินแน่นะคะ ก็จะพยายามพูดภาษากลางนะคะสมัยที่ เรียนอยู่มหาลัยก็ พูดภาษากลางกับอาจารย์กับคุณครูนะคะก็จะพูดภาษาอีสานกับเพื่อนๆแต่พอจบการศึกษาแล้วก็ พูดแต่ภาษาอีสานก็เลยไม่ถนัดพูดภาษากลางนะคะ ค่ะแล้วก็มี FC หลายท่านนะคะที่บอกว่า อยากให้ใส่คำแทนตัวเองนะคะหรือจะใส่คำว่าหนูหรือจะใส่คำอื่นก็ได้ให้เลิกใช้เซาใส่คำว่าข่อยว่าซั่นค่ะทุกคน อันนี้น่ะกำลังคิดอยู่นะคะเพราะว่าตอนนี้น่ะลึงแล้วนะคะใส่คำว่าข่อยแต่สมัยก่อนน่ะก็บ่เคย ใส่คำแทนตัวว่าข่อยดอกค่ะ พอมาเฮ็ดช่อง YouTube นี่ล่ะค่ะที่ใส่ว่าข่อยก็เพราะว่าอยากที่จะอนุรักษ์ ความเป็นอีสานนะคะเพราะว่าคำว่าข่อยนี่สามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยสามารถใช้ได้ทั้งหญิงทั้งชายนะคะของคนอีสานก็เลยใส่คำว่าข่อย คันแม่นจะมาใส่คำแทนตัวว่าหนูจั่งซี้ ข่อยก็อายุ50กว่าแล้วนะคะแล้วก็มีรุ่นน้อง หลายๆคนพร้อมนะคะ ก็ต้องคิดก่อนนะคะแต่ว่าคำว่าหนูนี่ก็เหมาะสมอยู่ดอกค่ะ คิดเบิ่งแล้วอาจจะใช้คำว่าหนูนะคะ แต่ก็ คันใช้คำว่าน้าๆมันก็เป็นเด็กน้อยเกินไป <laughs> หนูก็เป็นเด็กน้อยคือกันนะคะทุกคน <laughs> นี่ล่ะคันได้เริ่มต้นใช้คำว่าข่อยแล้วมันก็จะเป็นการชินนะคะ ก็สิพยายามนะคะแต่บางคนก็แนะนำบอกว่าใช้คำว่าดิฉัน ก็ได้ว่าซั่นค่ะอันนี้ก็เข้าท่าอยู่นะคะเพราะว่าคำว่าดิฉันนี่มันเหมาะสมกับอายุของมาดามบ้านนอกมากนะคะ แต่ ถ้าเบิ่งถ้าฟังนะคะว่าดิฉันจะใช้คำว่าดิฉันได้ ดีส่ำใดนะคะ บางครั้งอาจจะตกนะคะ เพราะว่าใช้คำว่าข้อยมา 2 ปีกว่าแล้วนะคะ จนว่าเป็นการชินกับคำนี้แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนอาจจะใช้คำที่เหมาะสมตามอายุนะคะ คำว่าหนูนี่คงจะบ่ใช้ <laughs> แต่ว่าก็น่ารักนะคะ คำว่าหนู แต่เหมาะกับคนที่อายุต่ำกว่า 40 นะคะ ถ้าจะใช้คำว่าหนูนะคะ ก็จะพยายามพูดภาษากลางนะคะ ดิฉันชื่อมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สบายๆ นะคะ เบิ่งดูค่ะ อากาศก็เหมือนจะฝนจะตกนะคะ อาจจะต้องไปถางหญ้า เสียหญ้า <laughs> ภาษากลางไม่รู้ว่าเสียหญ้านะ เขาพูดว่ายังไงนะคะ ไปขุดหญ้า คอยบอก คอยแนะนำมาดามบ้านนอกแหน่เด้อค่ะ เพราะว่ามาดามบ้านนอกเป็นคนพูดภาษากลางบ่ชัดเจนนะคะ เนื่องจากไม่ได้ใช้มานานนะคะ ก็เลยพูดไม่ <laughs> ถนัด <laughs> ค่ะ แล้วสำหรับคลิปนี้มาดามบ้านนอกนะ อยากที่จะให้ FC ทุกคนช่วยออกความเห็นว่ามาดามบ้านนอกควรจะใช้คำแทนตัวเองว่ายังไงดีนะคะ ถ้าเสียงข้างในเยอะก็จะใช้คำแทนตัวนั้นนะคะ ก็จะมีคำว่าดิฉัน แล้วก็หนู แล้วก็นานาชื่อตัวเองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากที่จะใช้คำที่ถนัดกับตัวเองนะคะ เพราะตอนนี้นะอายุก็เยอะแล้ว 52 ปีแล้วนะคะ ก็อยากที่จะใช้คำที่เหมาะสมกับอายุนะคะ อยากที่จะให้ทุกคนโหวตนะคะ ว่าคำไหนที่เหมาะสมที่ควรจะใช้นะคะ ค่ะ วันนี้มาดามบ้านนอกก็จะมาบอกทุกคนนะคะว่าตั้งแต่ที่เก็บบลูเบอร์รี่ขายนะคะ ว่าได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนั้นนะลืมนะคะ มี FC ท่านหนึ่งนะคะ ที่ถามว่าพี่นานาไปเก็บบลูเบอร์รี่นะได้เงินเยอะไหม ได้เท่าไหร่ อะไรเงี้ยนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟัง มาบอกทุกคนนะคะ ว่าได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ ทั้งหมดที่เก็บได้นะ ได้ 72 กล่องนะคะ เก็บ 12 กล่อง กล่องละ 120 โครนนะคะ 120 เงินสวีเดนนะคะ แต่บางกล่องนะเขาก็ให้150นะคะ อย่างเพื่อนบ้านสองสามหลังเขาก็ให้กล่องละ150นะคะ เพราะว่าเขานะบอกว่าสงสารนะคะ เขาเห็นนะทำงานเลิกงานแล้วก็เอาไปเก็บบลูเบอรี่เขาสงสารเขาก็ให้กล่องละ150ค่ะ แล้ว รวมเงินทั้งหมดนะคะ เป็นเงิน 8,900นะคะ <laughs> 8,900เงินทั้งหมดนี้ มาดามบ้านนอกนะได้เอามา ใช้ไม่ใช่ค่ะ ได้เอามาเก็บไว้ 2,000 นอกนั้นก็คือ ให้พ่อใหญ่ฝรั่งเก็บไว้นะคะ แล้วก็ จะใช้จ่ายไปอยู่ที่ 2,000 กว่านะคะทุกคน แต่ว่านอกนั้นนะที่ให้พ่อใหญ่เก็บไว้เพราะว่า เผื่อแกนะ ต้องการใช้ตอนที่ไปเมืองไทยนะคะ เพราะว่าแกนะ ไม่ค่อยมีตังค์นะคะ ก็เลยให้เงินจำนวนนี้ของแกนะเก็บ ไว้ติดกระเป๋าตังค์นะคะทุกคน สำหรับมาดามบ้านนอกก็จะ ใช้เงินส่วนตัวแล้วก็ใช้เงินที่ เงินเดือนแล้วก็เงินจาก YouTube นี่ก็จะเก็บไว้เป็นค่า ตั๋วเครื่องบินนะคะ ฝาก FC ทุกคนนะคะช่วย ดูคลิปของมาดามบ้านนอกให้จบถ้า รักแล้วก็เอ็นดูครอบครัวของมาดามบ้านนอก ถ้าสงสารพ่อใหญ่ฝรั่งพ่อแกนะตั้งใจอยากที่จะไป เที่ยวเมืองไทยนะคะ แกอยากไปมากเลยนะคะทุกคนบางวันนะแก กลัวไม่ได้ไปแกก็จะซึมเศร้าก็จะคิดหนักนะคะกลัวว่ามาดามบ้านนอกจะไม่ให้แกไปด้วยนะคะ <laughs> แต่ตอนนี้นะก็จะให้แกไปรับปากแกแล้วล่ะค่ะ ว่าได้ไปแน่นอน เพียงแต่ว่าต้องให้หมอนะเช็คร่างกายก่อน แล้ววันที่8หมอก็จะ ตรวจ เช็คหัวใจนะคะ แล้ววันที่ 21 ก็จะผ่าตัด ก้อนไขมันที่หน้าอกของแกนะคะ ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ฝรั่งด้วยนะคะ <laughs> อ๋อลืมบอกทุกคนคิดเป็นเงินไทยนะคะ ว่าเก็บบลูเบอรี่เป็นเงินไทยได้เท่าไหร่เป็นเงินโครนได้ 8,900 โครนนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็3คูณ50 3 บาท 50นะคะ ก็อยู่ที่ 31,150 บาทนะคะทุกคนก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นการเก็บบลูเบอรี่ใช้เวลานอกจากงานหลังเลิกงานนะคะ แล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์ แต่ถ้าบลูเบอรี่เยอะนะก็คงจะได้เยอะกว่านี้ ปีที่แล้วนะได้เกือบ 20,000 โครนนะคะ ถ้าเป็นเงินไทยก็เกือบ 70,000 นะคะ ค่ะวันนี้ก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกนะคะ2 วันที่แล้วนะ มีน้องสาวที่น่ารักมากนะคะอยู่นอร์เวย์ ชื่อ สาวแหล่ สาวแหล่ใครๆก็รู้จักนะคะเพราะว่าเป็นช่องที่ดังมากนะคะชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะสาวแหล่ก็โทรมาหาพี่นานานะคะว่า อยากชวนพี่นานาไปเก็บบลูเบอรี่ที่นอร์เวย์นะคะอันนี้นะแกคิดถึง พี่นานาเพราะว่า เราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เริ่มทำ YouTube ด้วยกันนะคะแล้วก็สาวแหล่ก็เป็น เพื่อนคนแรกของมาดามบ้านนอก ที่รู้จักกันใน YouTube แล้วก็เป็นเพื่อนใน Facebook นะคะเพราะว่าตอนนั้นนะตอนที่เริ่มต้นนะทำ YouTube ใหม่ๆก็จะไม่รู้จักใครนะคะเพราะว่าเริ่มทำแล้วทีนี้ น้องสาวแหล่เนี่ยก็เข้ามาดูคลิปของพี่นานาแล้ว พี่นานาก็เข้าไปดูคลิปของแกรู้ไหมคะว่าคลิปแรกนะที่เข้าไปดูสาวแหล่นะ ร้องไห้นะคะเพราะว่า ชีวิต นึกคิดว่าตัวเองนะมีชีวิตที่แบบ แย่แล้วนะยังมีคนที่แบบว่าน่าสงสารกว่าอีกอย่างนี้นะคะต้องดูไปถึงร้องไห้ไปแล้วทีนี้ก็เลยแลก เฟซบุ๊กกันนะคะ ก็คุยกันมาเรื่อยๆนะคะ เป็นน้องสาวที่ ขยันสู้ชีวิตนะคะ ตอนนี้ก็ติดต่อกันคุยกันอยู่ประจำนะคะทุกคนแต่น้องเขาน่ะเป็นช่องที่ โตมากแล้วนะคะก็คือมียอดผู้ติดตาม 60,000 70,000 แล้วตอนนี้ก็ดีใจกับน้องสาวแหล่นะคะที่ได้กลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับสามีแล้วก็จะได้มี เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมีลูกสาวที่น่ารักนะคะอันนี้พี่นานาฝากขอบคุณด้วยนะคะที่ โทรมาชวนให้พี่นานาไปเก็บบลูเบอรี่ที่นอร์เวย์นะคะ <laughs> แต่ว่า มันไกลเกินไปนะคะก็คงจะไม่คุ้มกับค่ารถค่าน้ำมัน และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเก็บมาขายอยู่ที่ประเทศสวีเดนนะราคาก็ต่ำกว่าอยู่นอร์เวย์นะถังหนึ่ง10 ลิตรนะ700 โครนแต่อยู่สวีเดนนะถังหนึ่งแค่400เองนะคะก็คือราคาแตกต่างกันนะคะ เอาไว้ปีหน้าแล้วกันถ้าได้ มี ลาพักร้อนแล้วก็จะอาจจะไปเยี่ยมน้องสาวนะคะขอบคุณที่คิดถึงพี่นานานะคะน้องสาวแหล่ แล้วก็มี FC หลายท่านนะคะที่บอกว่ามาดามบ้านนอกทำไมพูดช้า คางยานเสียเหลือเกิน ฟังแล้วเนี่ยเหนื่อยแทนนะนี่ค่ะ ตอนนี้น่ะเป็นคนพูดเร็วแล้วนะคะ หัดพูดเร็วแล้วค่ะ จะไม่พูดช้าแน่นอน เพราะว่าซ้อมนะคะ <laughs> ซ้อมพูด <laughs> จะได้พูดเร็วๆแล้วทีนี้FC นะจะได้ไม่เบื่อนะคะ อยากที่จะทำอะไรให้ถูกใจ FC นะคะ เพราะว่ามาดามบ้านนอกเป็นคนแคร์ความรู้สึกของ FC และก็ของทุกคนนะคะ <laughs> ค่ะวันนี้เราคุยกันแค่นี้คงพอดีนะคะ เดี๋ยวจะไปทำความสะอาด หน้าบ้านก่อน เพราะว่าพ่อใหญ่มองมาว่าวันนี้เธอไม่ทำความสะอาดเลยว่าสั้น
<laughs> Jobba, jobba.
<laughs> ค่ะวันนี้เราคุยกันแค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ คุณพระคุณเจ้ารักษาเทวดาคุ้มครองทุกคนนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาดามบ้านนอกนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย